สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยบ้านสุขสันต์ ในหน่วยนี้จะได้เรียนอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในหน่วยนี้มีทั้งหมด ห้า เรื่องได้แก่ ความหมายและประโยชน์ของบ้าน ส่วนประกอบของบ้าน ประเภทของบ้าน ห้องต่างๆภายในบ้าน และการรักษาความสะอาดของบ้าน พร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรไหมเอ่ย ใช่แล้ว รูปบ้านนั่นเอง เรามาฟังความหมายและประโยชน์ของบ้านกันเลยค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัว เป็นที่ให้ความรักความอบอุ่น ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ช่วยป้องกันแสงแดด กันฝนให้กับเราด้วยนะคะ และยังเป็นสถานที่ที่ให้สมาชิกทุกๆคนในบ้านทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ต่อมาเรามาพูดถึงส่วนประกอบของบ้านกันค่ะ อันดับแรกเลย เด็กๆเห็นที่ลูกศรชี้ไหมคะ นั่นคือหลังคา หลังคาอยู่ส่วนบนสุดของบ้านเราเลย มีหน้าที่กันแดดและก็กันฝนให้กับเรา ต่อมาก็จะเป็นหน้าต่าง มีไว้รับแสงสว่างและทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเสา เสาเป็นส่วนประกอบแรกที่จะนำมาเป็นโครงสร้างในการสร้างบ้าน ต้องมีขนาดที่พอเหมาะ สามารถรับน้ำหนักของบ้านได้ ต่อไปก็คือผนังบ้าน มีไว้กั้นขอบเขต แบ่งสัดส่วนภายในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็นประตู ประตูก็เป็นช่องทางการเดินเข้าออกของบ้าน ประตูบ้านสำคัญไหมคะ สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าเราไม่มีประตูบ้านเราจะเข้าบ้านได้ไหมคะ เข้าไม่ได้ ส่วนประกอบสุดท้ายของเราก็คือบันได บันไดก็ใช้ขึ้นลงบ้านระหว่างชั้นแต่ละชั้น สำหรับบ้านใครที่มีชั้นเดียว แต่บ้านยกสูงก็ต้องมีบันไดสำหรับขึ้นบ้านเหมือนกันค่ะ ต่อมาคุณครูก็จะพูดถึงประเภทของบ้าน ประเภทของบ้านที่คุณครูยกตัวอย่างวันนี้จะมีทั้งหมด ห้า ประเภท ประเภทแรกก็คือ บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวที่คุณครูยกตัวอย่างวันนี้จะมีทั้งบ้านเดี่ยวที่เป็นหนึ่งชั้นและบ้านเดี่ยวที่เป็นสองชั้น บ้านเดี่ยวจะมีไว้สำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือครอบครัวใหญ่ๆก็ได้ ประเภทที่สองคือบ้านแฝด บ้านแฝดก็จะมีทั้งบ้านแฝดหนึ่งชั้นและบ้านแฝดสองชั้น บ้านแฝดก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กและครอบครัวใหญ่เหมือนกันค่ะ ต่อมาประเภทที่สามคือทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์เหมาะกับการอยู่คนเดียวหรืออยู่แบบครอบครัวเล็กๆค่ะ ประเภทที่สี่ก็คือคอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียมเหมาะกับการอยู่คนเดียวหรืออยู่กันเป็นคู่ค่ะ และประเภทที่ห้า อาคารพาณิชย์ อาคารพาณิชย์ก็จะเหมาะกับผู้ที่วางแผนที่จะทำธุรกิจค่ะ ต่อมาคุณครูจะพามาดูห้องต่างๆภายในบ้าน วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาทั้งหมดสี่ห้อง ห้องแรกเลยก็คือห้องครัว ห้องครัวก็มีไว้สำหรับทำอาหารไว้รับประทานค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็มีไว้ใช้ทำกิจกรรมภายในบ้านร่วมกัน เช่น ดูโทรทัศน์หรือนั่งเล่นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็มีไว้สำหรับพักผ่อนค่ะ และสุดท้ายก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีไว้ทำธุระส่วนตัวและใช้อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันค่ะ ก็คือหัวข้อการรักษาความสะอาดของบ้าน วันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาทั้งหมดสี่อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือการกวาดบ้าน ถูบ้าน แม้แต่บริเวณรั้วบ้านด้านนอก ทางเดินที่เดินเข้าบ้านก็ควรทำความสะอาด ให้สะอาดอยู่เสมอ ให้ร่มรื่นปราศจากขยะมูลฝอยค่ะ ต่อมาก็คือ พื้นบ้านเด็กๆค่ะ เด็กๆไม่ควรปล่อยให้มีน้ำขังที่พื้น หากปล่อยไว้นานจะทำให้เกิดตะไคร่น้ำ หรือถ้าหากมีน้ำหก น้ำขังก็จะทำให้เด็กๆลื่นหกล้มได้ง่าย ดังนั้นควรขัดและเช็ดทำความสะอาดให้แห้งค่ะ และต่อมาก็คือการดูแลสวนค่ะ ควรดูแลสวนและต้นไม้ไม่ให้รก ดูแลต้นไม้ รดน้ำ พรวนดิน ตัดหญ้าให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ที่มีพิษ เช่นงูและตะขาบค่ะ และสุดท้ายก็คือการล้างจานชามที่ใช้แล้ว เด็กๆควรล้างจานชามทุกครั้งที่ใช้งาน หรือทุกวันที่ใช้จานชาม ไม่ควรนำมากองกันไว้เยอะๆ นานๆ และล้างครั้งเดียว เพราะอาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคได้ค่ะ การเรียนหน่วยบ้านสุขสันต์ก็จบลงไปแล้วค่ะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำ คุณครูจะให้เด็กๆทำความสะอาดบ้านอะไรก็ได้คนละหนึ่งอย่าง ถ้าเด็กๆคนไหนทำแล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย